อม หอม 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 เป็นจั่งใดบัดนี้ ตำปลีกล้วยข่อย ทุกคน <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ ความแซ่บค่ะทุกคน ตำปลีกล้วยค่ะ วันนี้ตำปลีกล้วย จะมาสับ มาจากอันนี้ จับปลีกล้วย จะตำปลีกล้วยให้กิน ใส่เกลือลงไป ก่อนที่จะจับ จับปลีกล้วยก่อนค่ะ ผู้ใดมากินนะคะ ตำปลีกล้วย ฝนตกเนาะ ปลีกล้วยออก เฮ็ดคือแต่บักหุ่งซั่นแหละ บ่ต้องจับดอก เอาไปเสียเลย แม่นบ่ ปลีกล้วยเสียผัดไทยเนาะ ถ้ากินกับปลีกล้วยก็อร่อยนะทุกคน เตรียมไปเนี่ย ตำไป ไปที่ไหนก็ตำปลีกล้วย ตำปลีกล้วย แล้วอะไรคนอยู่ก็กินเนาะ คนอีสานน่ะเคยกิน คนภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้น่าสิบ่ทันเคยกินเนาะ แต่คนภาคอีสานนี่ยังไงก็กินแน่นอน ตำ ตำ นี่ค่ะ ตำปลีกล้วย ใส่บักพริกสด บักพริกแห้ง ใส่กระเทียมลงไป ใส่น้ำตาล โยะค่ะ โยะตำพริกก่อน เปื้อน <laughs> มือเปื้อน บักพริกเราละเอียดแล้ว ใส่น้ำบักขามค่ะ ตำปลีกล้วยใส่น้ำบักขามเนาะ จั่งแซ่บ ใส่กุ้งแห้งลงไปด้วย เพิ่มความหอม ใส่น้ำปูลงไปนำ น้ำปู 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 บ่แม่นคนเหนือเด้อ เอิ้นน้ำปู ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาร้าต้มแบบขวดลงไป แล้วก็จะใส่แบบตอนนำพร้อม ใส่แบบตอน แบบตอน ปลาเข็ง ปลาร้าปลาเข็ง ต่อไปก็ใส่บักนาว ใส่บักนาว แล้วก็จะใส่ปูดองไปด้วย เพิ่มความหอม ใส่ตัวเดียวพอ ต่อไปก็ยั่วๆ สีนัวละ สีนัวมากละ ใส่ปลีกล้วยค่ะ ปลีกล้วยแช่น้ำไว้ ปลีกล้วยเฮาหลายเนาะ เครื่องเฮาก็หลาย ปลีกล้วย ยั่วค่ะบัดนี้ ตำปลีกล้วยค่ะ ตำปลีกล้วย ตำปลีกล้วยนำกันค่ะ <laughs> โอ้ หอม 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 เป็นจั่งใดบัดนี้ ตำปลีกล้วยข่อย ทุกคน <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ ซิม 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 นี่ซิมให้เบิ่ง ความแซ่บความนัว โอ้ จะงั้นจะนับ นัวมาก ตำปลีกล้วย ตำปลีกล้วย จ้า ตำปลีกล้วย น้ำอุลัว นัวๆ ความแซ่บค่ะทุกคน นี่ แซ่บๆ นำกันค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ โอ้โห ใส่บักนาวก่อนเลย บักนาว บีบไปเลย แซ่บๆ นำกันค่ะทุกคน ตำปลีกล้วย ซิมจกเลยเด้อ แซ่บ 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 แซ่บคัก